สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยฤดูกาลหรรษานะคะ ฤดูกาลหรรษาในประเทศไทยของเรามี 3 ฤดูคือ ฤดูฝน ฤดูหนาว ฤดูร้อน ฤดูหนาวจะเริ่มช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ การดูแลสุขภาพร่างกายในฤดูหนาว 1. สวมใส่เสื้อผ้าหนาที่ให้ความอบอุ่น 2. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ 3. ดื่มน้ำอุ่นและเครื่องดื่มอุ่นๆ 4. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ 5. อาบน้ำอุ่นแทนน้ำเย็น ฤดูร้อนอากาศจะร้อนอบอ้าวมากๆนะคะ การแต่งกายในช่วงฤดูร้อนนะคะ เราควรเลือกใช้เสื้อผ้าที่ใส่สบาย บางๆ อย่างเช่น เสื้อแขนสั้น กางเกงขาสั้น และเสื้อกล้ามนะคะ และเราควรมีร่มหรือหมวก เพื่อใส่เวลาเราออกไปข้างนอกเพื่อช่วยป้องกันแดด รองเท้า แว่นกันแดด และครีมกันแดดเพื่อช่วยปกป้องผิวของเราจากแสงแดดนะคะ ต่อไปเรามาดูประโยชน์ของพระอาทิตย์หรือแสงแดดนั่นเองนะคะ แสงแดดทำให้เสื้อผ้าที่เราตากนั้นแห้งไว ช่วยในการถนอมอาหารเช่นทำปลาเค็ม กล้วยตาก หมูแดดเดียว นอกจากนี้เรายังนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้แทนไฟฟ้าโดยการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะ โรคที่มากับฤดูร้อนได้แก่ โรคอุจจาระร่วง โรคบิด โรคไข้รากสาดน้อย โรคอาหารเป็นพิษ โรคอหิวาตกโรค และโรคพิษสุนัขบ้า เราต้องดูแลตัวเองด้วยการทานอาหารที่สุกใหม่ๆ สดสะอาด และบ้านใครเลี้ยงน้องหมาน้องแมว ต้องฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าด้วยนะคะ ฤดูฝนเริ่มประมาณกลางเดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคม จะมีฝนตกชุกและมีน้ำหลากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูปรากฏการณ์ที่เกิดในฤดูฝนกันนะคะ การเกิดฝนเกิดจากน้ำในแหล่งน้ำต่างๆ เมื่อโดนแสงอาทิตย์ส่องลงมา ทำให้น้ำเกิดความร้อน แล้วมีไอระเหยขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้านะคะเด็กๆ ไอน้ำเหล่านั้นก็จะมารวมตัวกันทีละเล็กทีละน้อยจนกลายเป็นก้อนเมฆก้อนใหญ่ๆ แล้วก็กลายเป็นสีดำ หลังจากนั้นก็จะกลายเป็นฝนตกลงมาสู่แม่น้ำเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูปรากฏการณ์ทางธรรมชาติในฤดูฝนนะคะ มีฟ้าร้อง ฟ้าแลบ และฟ้าผ่าค่ะ และมีรุ้งกินน้ำเกิดขึ้นด้วยนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าสายรุ้งของเรามีสีอะไรบ้าง และมีกี่สีค่ะ ใช่แล้วค่ะ ของรุ้งของเรามี7สีนั่นเอง มีสีอะไรบ้างเด็กๆมาดูกันนะคะ มีสีม่วง สีคราม สีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง สีแสด และสีแดงนะคะ สัตว์ที่พบในฤดูฝน เด็กๆมาดูนะคะว่ามีตัวอะไรบ้าง 1 มีงู ตะขาบ หนู กิ้งกือ ถ้าเด็กเห็นสัตว์พวกนี้เด็กๆต้องหนีให้ไกลเลยนะคะ อย่าไปใกล้ เพราะเป็นสัตว์ที่อันตรายต่อเด็กๆทั้งนั้นเลย ถ้าเจอสัตว์เหล่านี้ต้องรีบไปบอกผู้ใหญ่นะคะ มาดูอุปกรณ์กันฝนกันนะคะ มีร่ม เสื้อกันฝน รองเท้าบูท ประโยชน์ของฤดูฝนนะคะ เด็กๆมาดูว่ามีอะไรบ้าง 1. ทำการเกษตร เช่น ทำนา 2. ปลูกผัก ผลไม้ โทษของฤดูฝน 1. น้ำท่วม ไม่มีที่อยู่อาศัย 2. มีลมแรง ทำให้บ้านพัง ต้นไม้โค่นทับบ้าน ทำให้ของเสียหาย ทำให้เราป่วย ไอ น้ำมูก เป็นหวัด และถ้าเราลุยน้ำบ่อยๆ โดยที่ไม่สวมรองเท้าบูท จะทำให้เด็กเกิดเป็นโรคฉี่หนูได้นะคะ แล้วโรคไข้เลือดออกซึ่งมียุงเป็นพาหะ ยุงตัวนี้ก็คือยุงลายนั่นเองนะคะ ยุงลายจะชอบออกหากินตอนกลางวัน เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆนอนตอนกลางวันต้องกางมุ้งหรือทายากันยุงด้วยนะคะ การปฏิบัติตนในช่วงฤดูฝน ข้อที่1ภาพแรกเด็กๆเล่นน้ำฝน กับภาพที่2เด็กๆเล่นในบ้าน อันไหนที่เด็กควรทำหรือไม่ควรทำ ระหว่างภาพที่1กับภาพที่2นะคะ เราไม่ควรออกไปเล่นน้ำฝนนะคะ เราควรนั่งเล่นของเล่นอยู่ในบ้านค่ะ เมื่อฝนตกเราควรใช้อุปกรณ์กันฝนนะคะ แต่ถ้าเด็กๆเปียกฝนมาเราควรอาบน้ำสระผม และก็เช็ดผมเช็ดตัวให้แห้งนะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ